สาธุวันนี้วันทำงานขอมอบองค์พระให้ท่านทั้งหลายได้ติดตัวไว้อย่าให้หาย ติดใจไว้อย่าให้หายประดับไว้ในใจให้งดงามอยู่ในใจ นึกถึงพระพุทธเจ้าเข้าไว้ เวลาพอมีอะไรมากระทบกระทั่งจิตใจก็ขอให้นึกว่าเสียงแหลมขององค์พระ พระพุทธเจ้าดับปัญหาทั้งหลายด้วยปัญญาวันนี้เราจะไปเจอปัญหาที่หลากหลายมากมายสักกี่ปัญหาก็ตามทีปัญหาอาจจะไม่ได้จบไปแบบง่ายๆแต่ขอให้ใช้ปัญญาดับความทุกข์ในใจท่ามกลางปัญหาทั้งหลายเหมือนที่พระพุทธเจ้าดับแล้ว ขอให้เราหูยานขอให้เราจงเป็นผู้ที่มีความหนักแน่นอย่าเชื่ออะไรง่ายๆอะไรที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลอะไรที่งมงายไร้สาระอะไรที่จะทำให้บั่นทอนจิตใจจะต้องเสียกำลังใจในการใช้ชีวิตก็ขอให้หนักแน่นให้หูหนักเข้าไว้ น้ำลายของคนอื่นไม่สามารถที่จะมาจ่ายค่าน้ำประปาบ้านเราได้ก็จริงก็ขอให้อย่าไปเอาปากของใครเรื่องของปากใครมาบั่นทอนจิตใจมากจนเกินไปขอให้นึกถึงพระพุทธรูปที่ตั้งตรงขอให้มีความซื่อตรงต่อหน้าที่การงานอย่าทุจริตอย่าฉ้อฉลอย่าคดโกงใคร จนสักแค่ไหนก็อย่าโกงใครกินเด็ดขาดเป็นคนซื่อตรงในหน้าที่การงานทั้งหลายขอให้มีใบหน้าอิ่มเอิบยิ้มแย้มแจ่มใสมีอะไรก็ตามทีมาก็พยายามอย่าหน้าบึ้งหน้าเงาหน้างอ มีความอิ่มๆอยู่ในใจว่าทุกอย่างที่เราเห็นนั้นล้วนแต่เป็นเหตุที่เกิดขึ้นโดยเหตุปัจจัยทั้งหลายไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุทุกอย่างมีเหตุมีผลอยู่ในตัวของเขาอย่าตั้งคำถามเสียจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าอย่าตั้งคำถามเสียจนกลายเป็นทุกข์ในใจของตนเองและตามองต่ำขอให้พิจารณาตัวเองเกิดอะไรขึ้นอย่าจับผิดคนอื่นจับผิดคนอื่นก็ร้อนมาจับผิดตัวเองดีกว่าว่าเราจะแก้ไขปัญหาที่ไหนอย่างไรยังไงได้บ้าง อย่าทำให้ตัวเองต้องเร่าร้อนด้วยการมองคนอื่น วันนี้เราท่านทั้งหลายขอให้มีพระติดตัวไว้ขอมอบพระ ให้ติดใจไว้ ติดตัวไว้อย่าให้หาย ขอให้นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ ทำอะไรก็ขอให้ใช้สติใช้ปัญญาและขอให้ทุกๆปัญหาจงก้าวข้ามด้วยปัญญาของเราทุกๆคน อายุวันโนสุขังพลังเทิน ทุกวันนี้ถ้าโยมไม่มีภาระที่จะต้องดูแลลูกหลานผ่อนรถผ่อนบ้านเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่ โยมอาจจะยอมแพ้ ไปตั้งนานแล้วก็ได้จริงๆนะเนี่ย นี่ยังมีชีวิตรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้มานั่งฟังพระพูดตอนนี้ได้นี่ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะ อาจจะแพ้ไปตั้งนานแล้วด้วยก็ได้นะ แขนขามันจะหมดกำลังจริงๆนะโยมถ้าหากว่ามันไม่มีอะไรที่มันเหมือนกับ เป็นตัวประกันอยู่ เหมือนความจนจับพ่อจับแม่จับลูกจับหลาน จับพี่น้องจับอนาคต จับสุขภาพจับอะไรเป็นตัวประกันไว้มากมายสารพัดจะตัวประกัน อาจจะยอมแพ้ไปตั้งนานแล้วก็ได้มั้ง แต่นี่โยมลองดูสิมือเท้าเราก็ยังดี สติปัญญาเราก็ยังอยู่ นะแม้มันจะมีไม่ครบไม่มากเท่ากับคนอื่นเขา แต่ก็สู้มันสุดกำลังแล้วใช่ไหมโยม อาศัยตัวนั้นแหละเป็นการฝึก อาศัยการงาน อาศัยเรื่องที่เราสร้างมันขึ้นมาจากเดิมไม่มีลูก ก็ไปมีลูกสร้างภาระขึ้นมา จากเดิมไม่มีรถไม่มีบ้าน ก็ไปสร้างบ้านซื้อรถมา เอาตัวนั้นแหละมาเป็นการฝึก นะฝึกด้วยการใช้สติปัญญาในการทำงานและแก้ปัญหาไปในแต่ละวัน นะไม่มุทะลุดุดันแต่จะแก้ปัญหาทุกวันทุกวันด้วยสติปัญญา นะด้วยสัมมาอาชีพก็คือหนึ่งในมรรคมีองค์8นั่นแหละ ก็เป็นหนทางไปสู่ความพ้นทุกข์คือบรรลุมรรคผลนิพพานเหมือนกัน นะเราก็ใช้สัมมาอาชีวะ สัมมาวาจา นะในการเจรจาพูดจาที่ดีไม่โกหกไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด นะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม นะใช้ชีวิตอยู่ในร่องในรอยในกรอบของศีลธรรมนั่นแหละ นะถ้าไม่มีพ่อแม่ไม่มีลูกหลานไม่มีใครที่ถูกความจนจับเป็นตัวประกันนะป่านนี้ โยมก็คงจะยอมแพ้ไปตั้งนานแล้วเหมือนกัน อย่าไปมองว่า คนอื่นเขาได้หมื่น แต่เราได้300ลองนึกถึงวันที่ได้วันละ50ลองนึกถึงวันที่วันได้วันละ20นึกถึงวันที่ไม่ได้ตังเข้ากระเป๋าสักบาทเดียว ไม่แน่นะ300มันอาจจะเป็นเงินที่มากโขอยู่ อย่าไปมองคนอื่นที่เขาได้มากกว่าเยอะแยะแล้วจะหมดกำลังใจมันจะท้อแท้ นี่ถ้าหากว่าไม่มีลูกหลาน ครอบครัวพ่อแม่โยมอาจจะยอมแพ้ ไปตั้งนานแล้วก็ได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตด้วยสติด้วยปัญญาด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า ทุกๆคน เจริญพรเป็นกำลังใจ
จากนั้นเนี่ยก็ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า ในคำถามต่างๆนั้นเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ก่อนหน้านั้นครับพระปีเตอร์อยากรู้อย่างหนึ่งฮะถ้าพูดถึงการปฏิบัติในปีนี้นี่ อยากรู้ว่าพระปีเตอร์ ท่านได้ปฏิบัติ ไปในแต่ละขั้นตอนอะไรยังไงบ้างครับผมสำหรับในปีนี้
ก็อาตมาก็ปฏิบัติตามหลักการพระอาจารย์ต้น เป๊ะๆเลยก็เริ่มด้วยที่ท่องพระรัตนตรัยพออาตมาท่องพระรัตนตรัยระลึกพระรัตนตรัยจน หลายๆคนจะใช้คำว่าแนบจิตเนาะก็จนมันเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันกับเรา ระลึกไปเรื่อยๆแล้วอาตมาก็ขยับไปท่องธาตุกรรมฐาน4ซึ่งเป็นขั้นตอนที่2ของพระอาจารย์ต้น ก็ท่องแบบเดิมท่องย้ำๆซ้ำๆจนมัน เป็นอัตโนมัติ แล้วจากนั้นอาตมาก็
อืม อืม
ค่ะ มีเดี๋ยวขอสอบเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ พระปีเตอร์ท่องพระรัตนตรัยแบบนึกถึงไหมคะหรือท่องอย่างเดียวแต่ไม่ได้นึกถึงท่านตอนที่ท่านท่องย้ำๆซ้ำๆท่าน ท่องรูปแบบไหนคะเป็นไกด์แนวทางสำหรับผู้ที่เริ่มปฏิบัติใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในเบื้องต้นอาตมาก็ท่องแบบตามตัวหนังสือแบบยังไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของมันก็ท่องไปเรื่อยๆท่องไปเรื่อยๆท่องไปเรื่อยๆจนกระทั่งอาตมาก็ ท่องแล้วก็ ไปสอบถามความหมายของพระอาจารย์ต้น ก็ได้รู้ว่าพุทธะคืออะไรพุทธะก็คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมะก็คือ สิ่งที่พระพุทธองค์สอนเป็นคำสอนของท่าน ก็เป็นสัจจะ
ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารพระองค์ สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวธรรมิกราชาธิราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ บัดนี้ จักรับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในติรัตนกถา ฉลองพระเดชพระคุณ ประดับพระปัญญาบารมี ถ้ารับพระราชทานถวายวิสัชนาไป มิได้ต้องตามโวหารอรรถาธิบายในพระธรรมเทศนาณบทใดบทหนึ่งก็ดี ขอพระเมตตาคุณ พระกรุณาคุณ พระขันติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานอภัยแด่อาตมะผู้มีสติปัญญาน้อย ขอถวายพระพร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บะหุ่งเวสลนังยันติ ปับบะตานิวานานิจะ อารามรุขเจตยานิ มนุสาปยตัจจิตา เนตังโคสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมากัมมะ สับบะดุขาปมุจจติติ เนื่องในวโรกาสมหามงคล ที่ทรงเจริญพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปาทานเพื่อทรงอุทิศถวาย แด่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระองค์นั้น โดยทรงอนุสรณ์ถึงพระราชคุณูปการะอย่างใหญ่หลวงที่ทรงมีแก่แผ่นดิน และพสกนิกรชาวไทยตลอดทั้งพระราชวงศ์เป็นล้นพ้นสุดที่จะพรรณนาได้ สมเด็จบรมพิตร พระราชสมภารพระองค์สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 ตั้งแต่วันพระราชสมภพ จนถึงวันอังคารที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2568 คือวันนี้ นับพระชนมวารได้ 26,469 วัน เท่ากับพระชนมวารของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพุธที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2279 เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2352 ข้อที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีพระราชคุณูปการะอย่างใหญ่หลวงนั้น เป็นสิ่งที่สมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารพระองค์ทรงประจักษ์แจ้งเสมอมา พระราชคุณูปการะที่จะได้ยกขึ้นมาแสดงในวาระโอกาสนี้ เป็นพระราชปณิธานที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงให้ความสำคัญกับหลักการทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เนื่องเพราะว่าการศาสนาเสื่อมทรุดเศร้าหมองมาตั้งแต่ปลายรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เมื่อมาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขึ้นครองราชสมบัติ ทรงเน้นพระราชภารกิจสำคัญของพระมหากษัตริย์ประการหนึ่งคือ จะต้องทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดีขึ้น ทรงเลือกวิถีทางธรรมะเป็นหัวใจสำคัญในการปกครองอาณาประชาราษฎร์ ทรงเป็นธรรมราชาควบคู่ไปกับการปกป้องรักษาอธิปไตยของบ้านเมือง จึงปรากฏความพระราชปณิธานในพระราชนิพนธ์เรื่อง นิราศท่าดินแดงว่า ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนแลมนตรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเลือกวิถีทางธรรมะเป็นหัวใจสำคัญเพื่อพสกนิกรของพระองค์ เพราะทรงทราบประจักษ์ในพระหทัยว่า หัวใจของราษฎรทุกดวงพันผูกมั่นคงอยู่กับพระพุทธศาสนา ทรงศึกษาหลักคำสอนทางด้านสัจจนิยม โดยเชื่อมั่นในสติปัญญาของมนุษย์ว่า จะนำไปสู่ความสำเร็จในสิ่งต่างๆได้ด้วยหลักเหตุหลักผล ด้วยเหตุนี้ จึงไม่ทรงถือเคร่งครัดในเรื่องโชคลางและศาสนาแบบจารีต ลดการพิธีทางด้านศาสนาน้อยลงมาก ทรงให้ความสำคัญกับศาสนาที่มีพื้นฐานอยู่บนประสบการณ์ตามที่เป็นจริงมากขึ้น ทรงมีพระบรมราโชบาย ในการเปลี่ยนแปลงการสอนธรรมะให้เกิดปัญญา ความรู้ ให้สามารถพิจารณาสภาวะต่างๆอย่างมีเหตุมีผล จนเกิดความเข้าใจหลักคำสอนทางศาสนาแล้วนำมาปฏิบัติเพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีในโลกนี้ ความปรากฏในพระบรมราโชบายอันเป็นพระราชภารกิจด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามีดังนี้ 1. ทรงโปรดเกล้าให้ตรากฎหมายคณะสงฆ์ออกใช้ในปีแรก2 ฉบับ และต่อมาได้ทรงตราเพิ่มอีกรวมทั้งสิ้น10 ฉบับด้วยพระองค์เอง ทรงมีความมุ่งหมายเพื่อบังคับให้พระภิกษุสงฆ์ที่ไม่ประพฤติอยู่ในพระธรรมวินัย 2. ทรงโปรดเกล้า ให้สร้างพระอารามหลวงในพระบรมมหาราชวัง ได้สร้างพระอุโบสถพระเจดีย์วิหารและศาลารายรวม12 หลัง และได้พระราชทานนามว่า วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว นอกจากนั้น ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์วัดอีกมากมาย 3. ปีพุทธศักราช 2331 บ้านเมืองว่างเว้นจากการศึกสงคราม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีพระราชดำรัสว่า พระไตรปิฎกธรรมอันเป็นของพุทธบริษัทผิดเพี้ยนวิปลาสอยู่มาก ควรจะตกแต่งดัดแปลงเสียให้ถูกต้องบริบูรณ์เป็นหลักของพระศาสนาต่อไป หลังจากที่ได้ทำการสังคายนาพระไตรปิฎกแล้วเสร็จ ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระไตรปิฎกขึ้นอีก2 ฉบับเรียกว่าฉบับรองทรงหรือฉบับข้างลาย และฉบับทองชุบเขียนเป็นอักษรขอมย่อความแบบโบราณ การบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างวัดขึ้นมาใหม่ การสังคายนาพระไตรปิฎกของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทำให้การศาสนาในบ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรือง ประชาชนต่างสนใจในพระพุทธศาสนามากขึ้น ทำให้พระพุทธศาสนาเป็นที่ยั่งยืนแพร่หลายสืบต่อมาตราบทุกวันนี้ ในเวลานั้น กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาของราชสำนักส่วนใหญ่ เป็นไปเพื่อจุดมุ่งหมายดังกล่าวนี้ทั้งสิ้น ความดำรงมั่นในพระราชปณิธานของพระองค์ในคราวที่ทรงสถาปนา ราชอาณาจักรรัตนโกสินทร์นั้น ทรงตราพระราชกำหนดบทพระอัยการหลายฉบับเพื่ออธิบายหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา แก่เจ้าพญาและพญาพระหลวงเมืองเจ้าราชนิกุลขุนหมื่นพันทนายฝ่ายทหารฝ่ายพลเรือนมหาดเล็กข้าเจ้าต่างกรมฝ่ายหน้าฝ่ายในฝ่ายหลัง และข้าหลวงกรมพระราชวังบวรสถานมงคลผู้รักษาเมืองผู้รั้งกรมการเมืองปากใต้ฝ่ายเหนืออาณาประชาราษฎรทั้งปวง ตลอดจนสังฆการีธรรมการะราชาคณะ พระสงฆ์เจ้าอธิการอนุจรฝ่ายคันธธุระวิปัสสนาธุระอรัญญวาสีและขามวาสี ทรงมีพระราชโองการให้คนทั้งหลายรักษาศีล และการที่จะรักษาศีลนี้จะต้องให้รู้เนื้อความเป็นภาษาไทยในพระบาลีนั้นในทุกๆสิกขาบท แล้วทรงอธิบายศีลห้าศีลแปดศีล10โดยละเอียด พร้อมทั้งยกตัวอย่างที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง แล้วทรงในตอนท้ายว่า แลลักษณะศีลห้าศีลแปดศีล10ดังพรรณนาโปรดมาทั้งนี้ ให้ข้าทูลอองธุลีพระบาทผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวง พิจารณาดูให้ขึ้นปากขึ้นใจไถ่ถามให้สิ้นความสงสัยแล้วจึงให้สมาทาน ทรงตราพระราชกำหนดอีกฉบับหนึ่งเพื่อลดความนับถือผีสางเทวดาและอำนาจลี้ลับอื่นๆในหมู่คนทั่วไป ทรงพระราชดำริว่า ทุกวันนี้สัตว์ทั้งปวงเป็นโลกีครั้นมีทุกข์ขึ้นมาน้ำจิตนั้นก็ผันแปรไปจากพระรัตนตยาธิคุณ ไปถือผีสางเทพารักษ์ต่างๆครั้นจะให้ห้ามเสียไม่ให้ถือผีสางเทพารักษ์ศักดิ์สิทธิ์เล่า ก็มีพระพุทธฎีกาตรัสไว้ในสัตตปริหาริยธรรม7ประการ อันจะให้บ้านเมืองสมบูรณ์ขึ้นว่า ให้สมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าบำรุงเทพารักษ์ จึงมีพระราชโองการดำรัสเหนือเกล้าสั่งว่า แต่นี้สืบไปเมื่อหน้า ให้ถวายสิ่งซึ่งอันสมควรแก่เทพารักษ์ แต่อย่านับถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งกว่าพระไตรสรณคมคือ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ห้ามอย่าให้พลีกรรมสัตว์ต่างๆมีโคกระบือสุกรเป็ดไก่เป็นต้นนำมาบูชา ตราพระราชกำหนดนี้ สอดคล้องกับ พุทธดำรัสสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้ว่า บะหุ่งเวสลนังยันติ ปับบะตานิวนานิจะ อารามรุขเจตยานิ มนุสาพยตัชชิตา มนุษย์เป็นอันมากถูกภัยคุกคามแล้ว ย่อมถึงภูเขาป่าอารามและรุกขเจดีย์ว่าเป็นที่พึ่ง เนตังโคสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมากัมมะ สับบะดุขาปบุจจติ นั่นมิใช่สรณะอันเกษม นั่นมิใช่สรณะอันสูงสุด บุคคลอาศัยสรณะนั้นแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะบุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติ ส่วนบุคคลใดถึงพระพุทธเจ้า ถึงพระธรรม ถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ย่อมเห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ดุขขังดุขะสมุปปาดัง ดุขสะจะอติกมัง อริยันจัตทังคิกังมักกังดุขคู่ปะสมกามินัง คือเห็นความทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ เห็นความก้าวล่วงทุกข์ เห็นหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์แปดเป็นเครื่องถึงความระงับดับทุกข์ เอตังโคสรนังเคมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมากัมมะ สับบะดุขาปบุจจติ นั่นเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด บุคคลอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสผลแห่งการเข้าถึงสรณะทั้งสามว่า บุคคลใดยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดสิ้นชีวิต ไม่ตั้งจิตวิปริตถือผิดจากรัตนะทั้งสามนี้ ย่อมเข้าสู่สุคติภูมิโดยส่วนเดียว เมื่ออุบัติขึ้นบนสวรรค์ ย่อมได้รับทิพสมบัติเหนือเทพเหล่าอื่นโดยฐานะ10ประการคือ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์รูปเสียงกลิ่นรสและเครื่องสัมผัสอันเป็นทิพย์ที่เลิศกว่าเทพทั้งปวง บุคคลผู้ยึดพระไตรสรณคมอย่างมั่นคงในจิตแล้ว ย่อมสามารถพิจารณาเนื้อความอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงได้ ซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดดวงปัญญาพาตนเข้าถึงความสงบระงับดับทุกข์ในชีวิต พระรัตนตรัยจึงนับได้ว่าเป็นที่ยึดพึ่งขั้นพื้นฐานทางจิตใจของชาวพุทธอย่างประเสริฐสูงสุด อริยสัจสี่นับได้ว่าเป็นแสงสว่างแห่งปัญญาที่ส่องทางเดินให้ออกจากวงจรแห่งทุกข์ได้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเห็นว่าการพระศาสนาจะได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาได้ ก็ด้วยการยึดพึ่งพระรัตนตรัยที่จะเป็นหลักจิตหลักใจของอาณาประชาราษฎร์ ไม่ให้มีใจออกห่างจากพระพุทธศาสนา จึงยกพระไตรสรณะมาเป็นหลักสำคัญในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่บ้านคู่เมืองสืบต่อรัชกาลตามลำดับมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันนี้ สมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ก็ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในการสืบสานรักษาและต่อยอด ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสอดรับกับพระราชปณิธานแห่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และบูรพมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ ดังปรากฏตามพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และบูรพมหากษัตริย์เป็นผู้ทรงมีพระราชคุณูปการะอย่างใหญ่หลวงต่อพระพุทธศาสนาด้วยประการอย่างไร สมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ก็ทรงมีพระราชคุณูปการะอย่างใหญ่หลวงต่อพระพุทธศาสนาด้วยประการอย่างนั้น ลำดับนี้ พระสงฆ์ผู้ได้มาสันนิบาตในวันสมมงคลการสมานฉันท์ ตั้งสัตยาธิฐานถึงคุณแห่งพระศรีรัตนตรัยอันเป็นอุตตมมงคล คือมงคลอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จงประสิทธิเป็นพรอันประเสริฐถวายแด่สมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ดุขโรคพยะเวราโซกาสัตตุจุปัตดวา อเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุจเตชะสา พระรัตนตรัยอันเป็นอุตมะมงคลประเสริฐสูงสุด เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แก่ผู้ตั้งจิตเลื่อมใส ด้วยเดชานุภาพพระศรีรัตนตรัยดลบันดาล ขออุปทวันตรายและอุปสรรคศัตรูทั้งหลาย จงอย่าบังเกิดถูกต้องพ่องผ่านจงบำราศไกลจากสมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารเจ้า พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ ขอความเป็นผู้ไม่มีโรคความสุขสำราญความเป็นผู้มีอายุยืนนานและความบริบูรณ์แห่งวัตถุทั้งหลาย ทั้งความโสมนัสสวัสดิมงคลในที่ทุกสถาน จงบังเกิดมีอยู่เป็นนิจ แด่สมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กับทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ สิทธิมัตถุ สิทธิมัตถุ สิทธิมัตถุอิดังพลัง เอตัสมิงรัตนตยสมิงสัมปสาดนะเจดโซ ขอผลที่กล่าวนี้ จงสำริด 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 แด่สมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ผู้ทรงมีพระราชมนัสเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนี้ สมพระราชประสงค์ทุกประการ รับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในติรัตนกถาเป็นภาษาดนียมังคลานุโมทนา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ขอถวายพระพร
พระราชยานวชิระโนภาสนะคะ ถวายพระธรรมเทศนาจบแล้ว โดยพระธรรมเทศนานั้นกล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ว่าทรงมีพระราชคุณูปการใหญ่หลวง ที่ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อให้คงอยู่คู่บ้านเมืองสืบต่อรัชกาลมาตามลำดับมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันนี้ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในการสืบสานรักษาและต่อยอดทำนุบำรุงสอดรับกับพระราชปณิธานแห่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและบูรพมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ค่ะ สำหรับการจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในวันนี้นะคะก็มีหลายพิธีด้วยกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว ช่วงเวลา 7:30 น.ก็ได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และก็ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล จากนั้นมีการจัดพิธีทางศาสนามหามงคลถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติค่ะ รวมถึงการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ อีกหลายกิจกรรมด้วยกันค่ะ ซึ่งในนามของรัฐบาลแล้วก็มีการจัดกิจกรรมจำนวน 7 กิจกรรมด้วยกันนะคะก็คือการจัดพิธีสืบพระชะตาหลวง การบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดสังกสรัตนคีรีจังหวัดอุทัยธานี มีการจัดแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ รวมถึงการจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก รวมไปถึงการจัดพิธีทางศาสนาและกิจกรรมถวายพระราชกุศลณศาสนสถาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศค่ะ